มีอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้รอคนไข้คนไข้ยังไม่มา
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าไอด้าจะให้ความร่วมมือหรือเปล่านะคะ
ใช่ใช่ค่ะคือแต่ที่
ตรงนี้เป็นอะไรคะ เป็นแผลเหรอ
โอเค ต้องฉีดยาตรงนี้ไม่ใช่ โอ้ย โอเค
โอ้ย
เดี๋ยวเปิดแผลให้นะคะเอาไหนคะ เอานี้ โอเค
แปะตรงไหนคะ
จะโม จะโม หรือก็อยากเป็นคุณหมอนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ
โอเค เดี๋ยวค่อยดูกันต่อนะคะไปเล
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
ย
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back.
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอันดาจะมาเล่นคุณหมอนะคะ และน้องอันดาจะมาพามาดูเครื่องมือที่คุณแม่ซื้อมาให้นะคะ อันดับแรกจะเป็นหลอดวัดไข้ค่ะ อันที่สองก็จะเป็นกระจกส่องฟันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาวาฬที่เอาไว้ตรวจฟัน อันนี้ก็จะเป็นเอออะไร
อะไรไม่รู้นะคะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้ต้องประกอบหรือเปล่าอันนี้ และอันนี้ก็จะเป็นที่ขูดฟัน อันนี้จะเป็นแปรงสีฟันกับยาสีฟันและ <laughs> และก็บีบได้ด้วยค่ะ มันมีปุ่มข้างหลังนะด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นช้อนค่ะ อันนี้จะเป็นที่วัดหัวใจค่ะ และอันนี้จะเป็นยาหรือแคปซูลแล้วก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นยานะคะ
ไม่ใช่ อันนั้นเป็นสำลี
เอ้า สามีอันนี้ก็คือฟันค่ะ อันนี้เข็มฉีดยา ฉีดเลยปัง
โอเค ไหนขอดูชุดพี่อันดาหน่อยได้ไหมคะ โอเค นี่นะคะ คุณหมอนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้รอคนไข้คนไข้ยังไม่มา
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าไอด้าจะให้ความร่วมมือหรือเปล่านะคะ
ใช่ ค่ะ แต่หรือหรือก็อยากเป็นคุณหมอนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะคะ
โอเค เดี๋ยวค่อยดูกันต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปเลย ไอด้าไปหาคุณหมอนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ก็ก็ก่อน คุณหมอ
จบจบ
เรียกคุณหมอก่อน
จบให้หน่อย
คุณหมอ
ฮัลโหล
อ่า
ฮัลโหล
คนไข้ไปนั่งเลยค่ะ
คนไข้มานอนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่รู้จะ
<laughs>
ตรงนี้
อ่ะรอแป๊บหนึ่งพี่อันดาไปหยิบเก้าอี้ตรงนั้นสิคะ อ่ะคนคนไข้รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่คุณหมอไปหยิบให้นะคะคุณหมอหยิบเก้าอี้ให้นะ คนไข้รอแป๊บหนึ่งนะ
โอ้
นี่นะคะคนไข้มาแล้วนะ
คุณหมอทำอะไรคะ
อ่ะคนไข้ขึ้นไปค่ะ
เออนั่นเลยค่ะ
นอนค่ะนอนนะคะ
ตรวจหัวใจแค่จัง เออ เออ
เป็นอะไรคะอุ๊ย
หัวใจเต้นปกติค่ะหายใจเย็นหนูเอง
หัวใจเต้น อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะให้พี่ดาตรวจคุณแอนด้าก่อนนะคะคุณหมอ
เจ็บตรงไหนคะเจ็บตรงนี้
นะเดี๋ยวคุณหมอจะแปะแปะแผลให้นอนค่ะคุณหมอจะแปะให้
เจ็บตรงไหนนะคะ เจ็บตรงนี้เหรอคะ เจ็บแผล เจ็บแผล
นอนดีๆสิเดี๋ยวคุณหมอจะแปะให้นอนดีๆ
วัดไข้ก่อนค่ะ
หนีบไว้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 
ปิ๊บปิ๊บ ปิ๊บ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  โอเคค่ะไข้ปกติ แล้วก็เจ็บตรงนี้ เดี๋ยวแปะแผล
ต้องฉีดยาก่อนสิคะใช่ไหม
อ้อลืมฉีดยา
คุณหมอลืมเหรอคะ
ใช่ค่ะคือแบบที่ลืม
ตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นแผลเหรอ
โอเค ต้องฉีดยาตรงนี้ไม่ใช่ โอ้ย
โอ้ย
เอาไหนคะ
เอานี้
โอเค
แปะตรงไหนคะ
จะมอ จะมอ
ตรงโม เอาตรงแปะตรงไหนคะ
ไปตัวนี้อุ้ยเจ็บอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอต้องตรวจฟันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้คนไข้นอนนะคะคุณหมอจะดูฟันนะคะ
เดี๋ยวคุณหมอดูฟันนะนอนเลยนะคะ
อ้าปากรอคุณหมอค่ะนอนสิลูก อ๋อไหนนะคุณหมอจะตรวจฟันนะคะ ชอบไหมคะสติ๊กสติกเกอร์สวยไหมคะ
ดูสิ ดูแตงโม
ไหนคะแตงโมไหนคะขอดูหน่อยอ๋อ
โอเคค่ะอ้าปากเลยค่ะ
อ่า
อู้ฟันเริ่มขึ้นแล้วนี่
ไหนคะคุณหมอต้อง
โอเคค่ะ นี่ค่ะ
ผู้ช่วยคุณหมอจับให้นะคะ
เออฟันมีผุผุนิดหน่อยค่ะ
คนไข้เป็นไงบ้างคะ ไหนคะมีฟันผุ นี่นะคะเพราะชอบกินอะไรคะกินอมยิ้มใช่ไหมคะ
ลูกอ ม
อ่า
แปรงฟันด้วยค่ะแปรงฟันแปรงฟันก่อนค่ะคุณหมอฟรีนะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะคุณหมอหรือยังคะ
เอาไปบายแปรงฟันก่อนค่ะแปรงฟัน
ถ้าคุณหมอแถมยาสีฟันกับแปรงสีฟันให้ด้วยใช่ไหมคะ
โอเค
โอ้ย
โอเค
อ้วนปากเลย
อ่ะนั่งค่ะนั่งเลยค่ะให้
อาจารย์หนูเน่น ไอ้จ้ามา
อ่าตอนนี้นะคะ น้องอันดาก็อยากเป็นคุณหมอใช่ไหมคะ
ว่าค่ะเป็นคนไข้
เป็นอะไรคะ
เป็นคนไข้น้องอันดาจะเป็นคนไข้โอเค
เดี๋ยวพี่จะ
เปลี่ยนกันนะคะงั้นเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะคะให้คุณหมอเปลี่ยนแปลงร่างค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
คุณหมอคุณหมอจะตรวจคนไข้หรือยังคะ คุณหมอวัดไข้สิคะ
พี่อันดาไม่ค่อยสบายค่ะ
อ่ะคุณหมอหยิบไม่ถึงนะคะคุณแม่หยิบให้นะคะ อ่ะถอดแว่นเหรอคะโอเคเอาวางไว้ค่ะ
ตรวจหัวใจก่อนค่ะ จะถูก ใกล้ๆเลยค่ะ
ตอนนี้เราเปลี่ยนพี่อันดามาเป็นคนไข้นะคะ
อันนี้ค่ะนี่มาใกล้ๆเลย
ให้คุณหมอตรวจคุณพี่หน่อยค่ะ
ตรวจหัวใจหน่อยค่ะ ตรวจหัวใจ
อาจารย์ต้องเต้นอย่างนี้ด้วยสิจุดจุด
จึ๊ก
อ่ะคุณหมอคุณหมอวัดไข้พี่อันดาหรือยังคะ
วัดไข้หน่อยค่ะหนูไม่ค่อยสบายเลยค่ะ
ไอด้านะคะไอด้าชอบเล่นมากคุณหมอ
อีชอบแต่ ที่ได้
อาต้องใส่เกลือด้วยเหรอคะวัดไข้ก่อนไหม
อ่าอ่าคุณหมอคุณหมอเทคนิคไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่ค่ะแต่ละคนไม่ค่อยเหมือนกัน
อาฉีดยาน้องจะฉีดยาให้พี่อะค่ะ
อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะน้อง
อาวัดไข้ค่ะ
วัดไข้ก่อนค่ะ วัดไข้พี่ดาก่อนอ๋อ
อ่าลองดูซิคุณหมอไอด้าจะตรวจไง
ใช่ไหมคะ ติ๊ดติ๊ด ไหน ไข้สูงไหมอู้ไข้สูงเลย
เพียน ทำอะไรต่อครับดูฟันค่ะตรวจฟันหน่อยค่ะคุณหมอตรวจฟัน
ฉีดยาหรือเปล่าคะ
อ่าลองดูอ๋อให้กินยา
โอเคค่ะฉีดยาค่ะแล้วก็ต้อง
อืม
เจาะใส่น้ำเกลือด้วยแน่ๆเลย
คุณหมอฉีดยาหรือยังคะ ขอคุณหมอหยิบยาให้พี่อันดานะคะ อ่ะ
อ๋อต้องเอาใส่แก้วน้ำค่ะ
ดื่มน้ำค่ะดื่มน้ำ
ใส่เลย โอเคค่ะ ฉีดยาค่ะฉีดยาคุณหมอคุณหมอฉีดยา อันนี้ค่ะฉีดยาอันนี้ฉีดยานี้
ไปไป
ฉีดยานี้ค่ะ ฉีด แปะแผลเลยค่ะ
แปะแผลไหนสติกเกอร์สติกเกอร์ให้พี่ดาหน่อย
เอาสวนสัตว์ค่ะ พี่ดาแกะให้ไหม
ไหนคะไหนคะ
พี่ดาแกะให้คะ แกะได้ไหม พี่ดาแกะให้ไหมแกะ
แกะได้ไหมลูกให้พี่ดาแกะให้สิ
ดาแกะให้ไหม อันนี้ค่ะ แปะให้หน่อยจ้า ต้องเอาอันนี้ด้วยไม่ใช่เหรอคะคุณหมอพี่ดา นี่
น้องน้องน้องแบบแปะแผลให้โอเค
อ้าวฉี่ข้างนี้เลย
ไม่เป็นไร <laughs> คุณหมอลืมอ่ะอ้าปากคุณหมอ
อ่า
คุณหมอเจ็บมาก
คุณหมอสั่งให้ คุณหมอก็เป็นแผลอ่าไหนคุณหมอตรวจคนไข้ก่อน
ดูสิดูสิ คุณหมอเป็นอยู่
ไหนอ้าปากพี่ดาอ้าปากแล้วค่ะ
คุณหมอเจ็บมาก
เอาคุณหมอจะโชว์สติกเกอร์ตัวเอง
โอเคค่ะคุณหมอจริง
ดูสิ
คุณหมอขาคุณหมอขาคนไข้อ้าปากแล้วค่ะ
ทำเสร็จแล้ว อ่า
คุณหมอตรวจฟันหน่อยจ้า
เปิดฟันหน่อยจ้านี่ค่ะ อัดต่อให้อ่ะเอาเข้าไปเลย
ไอด้าสรุปไอด้าจะเป็นคุณหมอหรือจะเป็นคนไข้ <laughs>
ใช่ค่ะ อ่ พี่ดาเป็นคนเดียวเลยค่ะ
อ่ะ
ชอบเหรอชอบเป็นคนไข้เหรอ
อ่ะนอนอ่ะคุณหมอตรวจฟันได้ได้เลย
อาด้านอนเลยค่ะ
โอ
ถอย้เลย
ไม่ต้องถอดหรอก
เจ็บอ่ะ
อ่ะคุณหมอป่วยคุณ
ถอย
โอ้
หมอป่วย
เลยค่ะ ถอยเลยค่ะ
ไม่เอา
คุณหมอไม่แปะคุณหมอไม่แปะ
ไม่เอา ไม่เอา
คุณหมอไม่แปะค่ะ
โอ้
นี่นะคะความวุ่นวายเวลาจะให้ไอด้าเล่นอะไรคือเขาจะเป็นทั้งสองอย่างในเวลา
โอเค
เป็นอะไรคะ
เดียว อ่ะเป็นอะไรคะ
พี่ จ้าพี่จะขอตรวจมั่งไอ้จ้าไปนั่งตรงโน้น พี่จ้าขอตรวจมั่ง
ไอด้ามานั่งตรงนี้ขึ้นได้ไหมคะ
ไม่ต้องใส่ชุดแล้วค่ะ
ไม่ต้องใส่ชุดแล้วค่ะอ่ะค่ะ คุณหมอเข้าเวรดึกนะคะคุณหมอป่วยเอาคุณคุณหมอจะถอดชุดค่ะถอดให้คุณหมอหน่อยค่ะ
อ๋อจะถอดชุด
อันนี้นะคะเป็นคุณหมอทุกโรคนะคะ
ปลาฉลาม
ใช่ค่ะไปฉลาม
โอเคคุณคนไข้นอนตรงนี้
ปลาวาฬ
คนไข้นอนเลยค่ะ
คนไข้นอนตรงนี้ค่ะ
ปลาวาฬหนูนี่
เบบี้ชาร์จใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนมากน้องไอเดอร์จะชอบเป็นคนไข้มากกว่า
แต่ว่าน้องก็คือยังเล่นไม่เป็นไงก็คือยังจะแบบว่าเฮ้ยคุณหมออ่าคุณหมอจะวันนี้เป็นอะไรมาคะ
ใช่ เป็นอะไรคะเจอกันอีกแล้วนะคะ
วันนี้เป็นอะไรคะ
เป็นอะไรคะ
คุณหมอตรวจท้องหน่อยนะคะฟังฟังเสียง
โอเคค่ะ
ตรงเปิดพุงบึ๊บบึ๊บ ตืด
เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงนะคะ
ตืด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 
เราใส่ชุด
ตืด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  วันนี้เป็นอะไรมาคะ
ปวดท้อง
อ๋อปวดท้องนะคะคุณหมอตรวจท้องหน่อยค่ะคนไข้ปวดท้องนะคะ
ได้เลย
ค่ะคุณหมอ
เดี๋ยวฟังก่อนนะจ๊ะ โอ้ลืมใส่หูฟัง
<laughs> คุณหมอลืมใส่หูฟัง
ไอ้ใจเย็นมาก
อ่าหนึ่งสองสาม อ่าให้น้ำเกลือกันนะคะ
ไม่เอา
ต้องใช่ค่ะเออเหมือนน้องไอด้าจะต่อไงคะ
เจ็บ เจ็บละ
เจ็บว่าโอ้โอ้โอ้
เจ็บเจ็บเหรอ
คนไข้ป่วยเจ็บเหรอคะอืม
นี่ค่ะโอ้ยต้องแปะนะคะ นี่ค่ะให้น้ำเกลือ
เอาถือไว้ก่อนนะคะอยู่เฉยอ่ะคนไข้ถอดใส่น้ำเกลือ
โอเคค่ะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
โอเคเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
เพียนดามั่งค่ะอันนี้จะเล่นไปหลายๆรอบเลยนะคะเพื่อแต่น้องเดี๋ยวจะไม่เล่นเกินประมาณห้ารอบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน
อืม
โอเคตอนนี้นะคะเราก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ผลัดเปลี่ยนกันไปผลัดเปลี่ยนกันมานะคะวันนี้น้องอันดาคือของเนี่ยแม่ซื้อมาหลายวันแล้ว
ใช่
ชุดคุณหมอแต่ว่าพี่อันดาป่วย
ใช่ค่ะ
ก็เลยเพิ่งได้มาถ่ายคลิปนี่นะคะ
ในคลิป
ใช่ไหมคะคน โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้ให้น้องอันดากับไอด้าไปเล่นกันก่อนนะคะ
ใช่
วันนี้ก็
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้น้องอันดาด้วยนะคะ และก็บ๊ายบาย และกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยมัว
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back.